สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คนที่เขาโหยหา โหยหาคุณคิดถึงคุณ อยากเจอคุณแทบขาดใจในตอนนี้ เขาโหยหาคิดถึงอยากเจอคุณเขาเป็นใคร แล้วเขาจะมาเจอคุณไหม โหยหาคิดถึงอยากเจอคุณแทบขาดใจในตอนนี้ เขาเป็นใคร เขาจะทำอย่างไรอยากบอกอะไรกับคุณ จากอย่างเข้าใจ เขาโหยหา คิดถึงและอยากเจอคุณมากๆ คุณกับเขาไกลกันห่างกัน แล้วเป็นคนที่คุณก็อยากเจอเขาเหมือนกัน ด้วยความไกลห่างจากอย่างเข้าใจ แล้วแต่ละคนละท่านที่ต้องไกลต้องห่าง ไกลห่างด้วยเหตุผล มีเหตุผลที่ต้องไกลต้องห่าง แล้วเขาอยากเจอคุณแทบขาดใจ คิดถึงคุณรักคุณ ไม่อยากให้คุณไปจากเขา ไม่อยากจาก ไม่อยากไกล ไม่อยากห่างจากคุณ และตัวเขาเองก็ไม่อยากจากคุณ ไม่อยากให้คุณจากเขา ร้องไห้ เสียใจ ไปก็เสียใจ อยู่ก็เสียใจนะ จากอย่างเข้าใจ เขาว่าคุณจะเข้าใจที่เขาไกลห่าง และเขาว่าเขาเข้าใจที่คุณไปอ่ะ มีความเข้าใจ แต่ไปจากกัน แล้วเป็นอย่างไร โหยหา โหยหาคิดถึง อยากเจอคุณมากนะ นั่งร้องไห้เสียใจ รักคุณ คิดถึงคุณ อยากเจอคุณ ซับซ้อน มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ควบคุม ถูกควบคุม ความอึดอัด ผู้เลือกผู้ถูกเลือก ถ้าเขาไม่ได้เลือกคุณ คิดถึงคุณอยากเจอคุณ ผู้เลือกผู้ถูกเลือกพลังงานสลับกันได้นะ หรือเป็นคุณเองที่ไม่ได้เลือกเขา โหยหาคิดถึงอยากเจอคุณมากๆ คุณไปจากเขาหรือเขาไปจากคุณน่ะ แล้วด้วยถ้าตัวเขาเองไปจากคุณไม่ได้เลือกคุณ เขาอะ คนรักไม่ได้เลือก คนเลือกไม่ได้รัก ผู้เลือกผู้ถูกเลือก เขาต้องการให้คุณเลือกเขา ตัวเขาเลือกคุณ ตอนนี้โหยหาคิดถึงอยากเจอคุณ อยากมาหาคุณ แต่ก็ดูอึดอัดนะ พลังงานเนี่ย ความซับซ้อนหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นรักซ้อน ปัญหาซับซ้อน แต่เขาจะยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ ต้องอดทน อ่อนๆผ่อนตามกับคุณ ต้องยอม คนใดคนหนึ่งต้องยอมนะ ถ้าเขาจะยอมคุณ หึงหวงห่วงคุณมาก คิดถึงอยากเจอคุณไม่อยากให้คุณมองใคร ไม่อยากให้ใครมองคุณ คอยอยู่เคียงข้างคุณควบคุมคุณ และเขาต้องการให้คุณมาหึงมาหวงมาอยู่ข้างเขา มีคุณอยู่เคียงข้าง แรกพบสบหน้า รอที่จะได้พบเจอกับคุณ เขาจะมาหาคุณ อยากเจอคุณมากๆ รักคุณคิดถึงคุณ ถ้าเขาจะมาเจอแต่ไกลห่างรอเวลาที่เหมาะสม แล้วคุณเป็นรักแรกพบนะ แรกพบสบหน้าก็รัก แล้วคนที่เขาต้องการที่จะพบเจอที่จะสร้างครอบครัว นับเวลารอที่จะได้มาพบเจอคุณ เขาจะมาหาคุณ หรือเขาจะติดต่อมาหาคุณนะ อยู่ที่ต้องเลือก อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ แต่เขาเลือกคุณ หรือคุณเองก็เลือกเขา รอเขาเหมือนกัน เขาจะมาหาติดต่อมาหา แล้วเขาจะทำอย่างไร ดวงใจ คุณคือดวงใจของเขา เขาคือดวงใจของคุณ มีความสุข มีคุณ คุณจิตใจดี ดู มีความสุขอะ โหยหาคิดถึงความรัก ความเข้าใจจากคุณ ในมือซาตาน ความซับซ้อนนะ รัก ที่เราจะเป็นอย่างไร แต่เขาเลือกอะ ต้องการเริ่มต้นใหม่ โหยหาคิดถึงคุณ อยากเจอคุณมากๆ ต้องการมาเริ่มต้นใหม่ ทั้งจบไม่ได้เลือก ไม่ได้รัก ต้องการให้คุณเลือกเขา เขาต้องการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือเป็นพลังงานที่ดูหลากหลายรูปแบบ แต่ดูรวมๆแล้ว เขารักคุณอะ ไม่ว่าพลังงานใด ต้องการมาเริ่มต้นใหม่ ถึงจบไกลห่าง มีอุปสรรคปัญหา เขาต้องการแก้ไขปัญหา เรื่องราวที่ผ่านมา แล้วเขาจะทำอย่างไร คิดถึงคุณมาก ทีเดียวไม่พอ โหยหาคิดถึง ย้ำซ้ำอะ อยากเจอคุณ อยากกอดคุณ ให้คุณกอดเขา คิดถึงสัมผัสของคุณ คำพูดของคุณ คิด18บวกกับคุณ เนี่ย คู่กับไพ่ความหึงหวง ควบคุม ไม่อยากให้คุณมองใคร แล้วเขาต้องการให้คุณมาหึงมาหวง มาห่วงเขา อยู่เคียงข้างเขา สรุป จับมือไว้แต่ไปคนละทาง คุณกับเขาเหมือนไพ่อะ ไกลห่างจากกันก็อย่างแต่ก็ยังมีความรักความ เหมือนถึงแม้จะไกลจะห่าง คุณก็ยังอยู่ในหัวใจเขา เขาก็อยู่ในหัวใจคุณ ถึงแม้จะไปคนละทาง รออยู่นะ คุณก็รอเขานะ เขาจะมาหาและพบศพหน้า จับมือไว้แต่ไปคนละทาง ไปคนละทาง คิดคนละแบบคนละอย่าง คนหนึ่งไปซ้าย คนหนึ่งไปขวา แต่หัวใจ ก็ยังผูกพันคิดถึง คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ คุณคือดวงใจเขา เขาคือดวงใจของคุณ เขาจะมาเจอคุณ รอเพียงรอ รอเวลาที่จะมาพบ เพราะยังไกลยังห่าง ใต้สำรับไว้อย่างไร ส่องมอง แอบส่องแอบมองคุณ อยากเจอคุณ หรือเป็นพลังงานที่ คุณกับเขาไกลห่างกันด้วยเหตุและผลที่ต้องไกลต้องห่างด้วยงานด้วยเรียนด้วยชีวิตอะได้แต่โทรหา ส่งข้อความหาอยากเจอคุณมาหาคุณอยากกอดคุณ ก็ส่องมอง คุณคือดวงใจเขาหรือบางคนบางท่าน มีความซับซ้อนนะเพราะมีพลังงานความซับซ้อนอะ ปัญหาซับซ้อนมีปัญหาซับซ้อนหรือรักซ้อน แต่หัวใจเขาอยู่ในกำมือของคุณส่องมองคุณอยากโทรหาคุณ ส่งข้อความหาคุณอะบางคนบางท่านน่ะอยากเจอคุณอยากโทรหาคุณ แต่ก็ได้แต่แอบส่องแอบมอง แอบคิดถึงรอที่จะมาพบเจอ ไม่ว่าพลังงานใดเขาโหยหาคิดถึงอยากเจอต้องการมาเริ่มต้นใหม่กลับมาหาคุณ เพียงรอ รอเวลาที่เหมาะสม ที่จะสมหวังรอที่จะได้อยู่ด้วยกัน แม่หมอจะเพิ่มอีกใบ ไปคนละทาง แต่เป็นพลังงานที่เป็นรักที่ดีมาให้คุณเริ่มต้นใหม่ ว่าคุณจะเข้าใจเขาเข้าใจคุณ ยื้อแต่ก็ยังไกลยังห่างอยู่ ต้องไกลต้องห่าง ไม่อยากไกลไม่อยากห่างด้วยเหตุที่ต้องไกล เฝ้าดูแลเขาอยากดูแลคุณให้คุณดูแลเขา แล้วเรามาดูพลังงานความรักเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้เขาโหยหา โหยหาคิดถึงคุณอยากเจอคุณรักคุณอยากกอดคุณ เขาจะทำอย่างไร รัก เทพสุขตกหลุมรักห้วงแห่งความรัก เขารักคุณ จากที่ผ่านมาไม่รักก็ตกหลุมรัก หรือเขารักคุณตั้งแต่ที่ผ่านมา ปัจจุบันไปในอนาคต พระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาเอง หรือเป็นคนที่คุณก็รักเขาเหมือนกันนะ ตกหลุมรักห้วงแห่งความรักในตอนนี้โหยหาคิดถึงอยากเจอ มาเจอคุณให้คุณเจอเขา พระพิรุณ รักที่ใช้เวลานะ พระพิรุณอะใช้เวลามาก่อนนั้นรักนี้ต้องใช้เวลาที่จะสมหวังได้อยู่ด้วยกัน ความร่มเย็นคุณอยู่ใกล้เขามีความสุข ความร่มเย็นนำความร่มเย็นมาให้คุณเขาว่าเขาอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขความร่มเย็น มอบให้กันและกัน แต่ใช้เวลา หรือตัวเขาเองเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน หรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน แต่ไม่ว่าพลังงานใดก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขา คิดใหม่ทำใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ ความรักนี้ไปในทางที่ดีเขาคิดอย่างไร พระแม่ธรณีหนักแน่นมั่นคงในความรัก ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา รักที่มาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง รักที่ใช้เวลาและใช้เหตุผล รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันนะความรัก ใช้เหตุผลเขาว่าคุณมีเหตุผล อยู่ใกล้แล้วมีความสุขหนักแน่นมั่นคง รู้สึกทุกอย่างที่เป็นคุณอะรู้สึกมีความสุขคิดถึงอบอุ่น พระรามแผงสอน เขาจะติดต่อมาเดินทางมาหา เพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสม รอให้แน่ใจให้มั่นใจ หรือเขารอเวลา หรือคนที่เขากับเขาแอบส่องแอบมองแอบรักคุณเขารอที่จะมาหาคุณติดต่อมาหารอเวลาที่เหมาะสม แล้วคุณจะได้พบเจอ แล้วจากที่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ แล้วเขาก็จะบอกให้คุณรู้ แล้วจากที่คุณรอคอยอยู่ก็จะสมหวังแหละ เพียงรอเวลาที่เหมาะสม การคิดตัดสินใจรอขับเคลื่อนหาเป้าหมายให้มั่นใจให้แน่ใจ มาหาคุณ เวลาที่เหมาะสมแล้วติดต่อมาหาคุณ ให้ความรักนี้สมหวัง แล้วจะเป็นอย่างไร เพียงรอเวลา นิ่งพระกฤษณะ รักที่มั่นคง รักที่อยู่ในใจ เพาะบ่มเป็นต้นกล้ารอการเจริญเติบโตไปข้างหน้า ถึงแม้มีอุปสรรคปัญหา เขาก็เหมือนเอาชนะอุปสรรค อดทนอะเพราะเขามีความอดทนความมั่นคงในความรัก พระแม่นางกวักนี่ก็มีความรักที่มั่นคงโหยหาคิดถึงคุณอยากเจอคุณ แล้วเขาจะมาเจอคุณนำรักที่ดีมาให้คุณ ดูเขาเรียกหาคุณ ลูกคุณเองก็เรียกหาเขาพระแม่นางกวัก ความรักตัดสินใจที่มั่นคงในความรัก รักที่ใช้เวลาในการเพาะบ่ม ที่ให้ความรักนี้มั่นคง รักที่มีอุปสรรคขวางหนาม เวลาพิสูจน์ เวลาให้ความรักนี้สมหวัง เหมือนคุณก็มีความพลังงานที่มีความคิดทั้งคุณและเขานะ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัว ในเวลา เราจะรู้เมื่อเขารักอะ พลังงานตัวเขา แล้วถ้ามองว่าเขาคิดอย่างไรจะทำอย่างไร เขาหนักแน่นมั่นคงกับความรักนำรักที่มั่นคงมาให้คุณ เขาจะมาเจอคุณ ว่าคุณกับเขาไกลห่างกันด้วยความเข้าใจ แล้วเขาจะมาเจอคุณ คุณรอเขา หรือเขาอะไม่ว่าพลังเหมือนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ คุณไม่ได้เลือกเขา แต่เขาก็แอบส่องแอบมองคุณอยากมาเจอคุณ เริ่มต้นใหม่กับคุณ หนักแน่นมั่นคงว่าคุณมีความมั่นคงรักที่ดีมอบให้เขาอะ ความรู้สึกเขาไม่ว่าพลังงานใดที่มีต่อคุณมั่นคง หนักแน่นมั่นคงอดทน ที่เขาจะเอาชนะใจคุณเอาชนะปัญหาเพียงรอเวลาก่อน รอได้ให้แน่ใจ รอเวลาที่เหมาะสม เขาจะมาหา มาเจอคุณ ได้เจอคุณ เวลาที่เหมาะสม เหมือนตัดสินใจ และต้องนิ่งๆ แล้วในที่สุดก็สำเร็จสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 29 หมายเลข 6 หมายเลข 1 หมายเลข 21 หมายเลข 4 หมายเลข 1 หมายเลข 6 3 มาหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภ หรือเกิดเดือนพฤษภาคม โหยหาคิดถึงอยากเจอคุณ รักคุณ รักนี้จะสมหวัง มั่นคง เวลา เมื่อถึงเวลา ในการตัดสินใจ ให้แน่ใจให้มั่นใจ แล้วมาดูพลังงาน ของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ความรักคุณ จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร กุมารทอง เหมือน ถ้าคุณรักใครแล้วมีความซื่อสัตย์นะ เพราะวันนี้พูดถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดี ต่อคนที่ดีกับคุณ มอบรักที่ดีให้คุณ รอคอยได้ แล้วคุณเจอคนที่ใช่ก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน อดทน รักที่อดทน อยากเจอ แล้วมีอุปสรรคปัญหา ได้แต่ส่องแต่มอง อยากเจอรักที่ต้อง แล้วอย่างไรอีก จะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ ชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและจะทำให้ดีที่สุด ความรักนี้จะสมหวังดังที่คุณคิด คุณจะเจอคู่ที่ดี ความรักที่ดี นะเพราะมีพลังงานที่ดีๆให้กันและกันกับคนที่คุณรักอ่ะ คุณเหมือนมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน ที่คุณจะมีครอบครัว คุณต้องดูแลคนที่คุณรักได้ นะความมั่นคงสร้างครอบครัวฐานะมั่นคงไปด้วยกัน แล้วตัวคุณเองคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาต้อง เหมือนดูแลคุณได้อะ สร้างครอบครัวไปด้วยกัน มั่นคง ชีวิตเป็นสิ่งคุณปรารถนาแล้วจะทำให้ดีที่สุด แล้วคุณก็จะทำได้ดังที่คุณคิด โหยหาคิดถึงคุณด้วย แล้วอนาคตคุณเป็นอย่างไร มั่นคง พระอินทร์ สำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม เกิดขึ้นกับคุณ ว่าเรื่องงานเรื่องเงินความรัก สรุป พระนางเบญจกัลยาณี อันนี้ก็พูดถึงความสุขนะ เพราะชีวิตคุณตัวคุณน่ะมีวาสนาที่ดี ด้วยบุญด้วยวาสนา ด้วยสนับสนุนน่ะ บุญกุศลน่ะ ที่ตัวคุณน่ะ ด้วยความดีของคุณ ด้วยบุญกุศลของคุณ ความเชื่อมั่นในความรักความดีของคุณ ให้คุณพบเจอกับความสุข สุขกาย สบายใจ ความสะดวกสบาย ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก ในการใช้ชีวิต ความราบรื่น อุดมสมบูรณ์ สุขสบาย ในชีวิตคุณพบเจอคู่ที่รักที่ดี เหมือนที่ผ่านมา หรือคุณมีอุปสรรคปัญหาเหมือนกันนะ เนี่ย หนักแน่นอดทน มั่นคง ด้วยความอดทนของคุณ ที่คุณแบกรับ ที่ในเรื่องชีวิตของคุณ หรือเรื่องถ้ามองดูความรัก รักที่ต้องอดทน เชื่อมั่นในความรักให้กันได้ด้วยความจริงใจแม้ไกลแม้ห่าง นี่ที่ความอดทนของคุณน่ะ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี คุ้มค่าที่คุณเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงิน โดยเฉพาะเรื่องความรักอะ พอดูเรื่องความรัก อดทน เหมือนความรักคุณน่ะ มีการพลัดพราก ไกลห่าง แล้วก็จะสมหวัง หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ในที่สุดคุณจะเจอคนที่จิตใจดี ทัศนคติวิถีชีวิตที่เข้ากันกับคุณดูแลคุณได้ รักที่มั่นคงอะ รักอันยิ่งใหญ่ เป็นคู่บุญ คู่ที่ดีสนับสนุนช่วยเหลือคุณ อนาคตข้างหน้าพบกับความสุข เรื่องงานเงินความรักสนับสนุนคุณเจริญรุ่งเรือง ได้ดังที่คุณคิด แล้วก็มีคนที่เขาโหยหาคิดถึงคุณอยากเจอคุณ แล้วคุณก็อยากเจอเขา ก็จะสมหวัง เพราะความสุข แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข 11 หมายเลข 2 หมายเลข 6 หมายเลข 14 หมายเลข 12 หรือไม่ก็เกิดปีกุน หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีฉลู หรือไม่ก็เกิดปีจอ เนี่ย เพราะไพ่บอกคุณว่า เพราะคุณตัวคุณเองอะ กุมารทอง การรอคอย แล้วคุณรอคอยคนที่ใช่ คุณจะได้เจอคนที่คุณรอคอย หรือคุณรอคอยเขาอยู่ คุณเจอแล้ว แล้วคุณก็รอคอยได้ ความซื่อสัตย์ ความมั่นคง ความจริงใจ เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมา แล้วคุณมีความอดทน มั่นคงในความรัก ตอนนี้ชีวิตเป็นสิ่งคุณปรารถนา แล้วคุณก็จะทำได้ดังที่คุณคิด ที่คุณปรารถนาในความรักในชีวิต สมหวังดังที่คุณคิด คุณปรารถนา แล้วก็จะประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม แต่มันดูเหมือนต้องเหน็ดเหนื่อย มีอุปสรรคขวางหนาม แล้วก็จะพบกับความมั่นคงด้วยบุญกุศล เพราะพระนางเบญจกัลยาณี ด้วยคุณดูหล่อ ดูสวย มีเสน่ห์ เชื่อมั่นในคุณความดี ในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักศาสนาที่คุณนับถือ ส่งผลด้วยบุญกุศลที่คุณมีด้วยวาสนาดีของคุณน่ะ นำพาไปสู่ความสุขสมหวัง ใต้สำรับก็ย้ำซ้ำนะ มั่นคงน่ะ ท้าวเวสสุวรรณ พบกับความมั่นคง ความสุข คนรักที่ดี ดูแลคุณ รักที่เหมือนการไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วเรามาดูว่า เรามาดูคนที่เขาโหยหาคิดถึงคุณอยากเจอคุณ อยากเจอคุณแทบขาดใจ เรามาดูหัวใจเขา ความรักที่อยู่ในหัวใจเขา5ใบ เรามาดูหัวใจเขาเป็นอย่างไร ข้อความรักที่อยู่ในหัวใจเขา เขาบอกว่าเขาเห็นแก่ตัวและยังไม่เป็นผู้ใหญ่โปรดให้อภัยเขาด้วย ที่เขาเหมือนทำผิดกับคุณที่ยังรู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยแล้ว แต่ละคนละท่านกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ตอนนี้ เขาบอกว่าที่เขาทำกับคุณโดย เขาให้คุณให้อภัยเขาด้วยที่เขาทำกับคุณ ตอนนี้เขารู้เขารักคุณคิดถึงคุณอยากเจอคุณ เขารู้ว่าคุณกับเขามีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณทางความรู้สึก มันรู้สัมผัสความรักที่คุณมีให้เขา เขามอบให้คุณ เป็นรักที่ดีๆให้กันและกัน เขาไม่เคยสัมผัสกับการเชื่อมต่อที่เข้มข้นขนาดนี้มาก่อน เหมือน ความสัมผัสถึงความรักที่มีต่อคุณที่คุณมีต่อเขาเนี่ย เข้มข้น เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน เหมือนรู้สึกกับคุณ เขาบอกว่าเขารักคุณ เขารักคุณมาก แต่เขากลับวิ่งหนี เขาก็ไม่เข้าใจ แล้วเขาทำอย่างนี้ทำไม แล้วเขารักคุณมาก แล้วทำไมเหมือนความรักนี้ยังไม่สมหวังอะ ต้องไกล ต้องห่าง ต้องจากกัน ต้องไปจาก ทำไมต้องไกลห่าง แต่เขารักคุณมาก อยากเจอคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณ อีกใบ ไม่อยากไกล ไม่อยากห่างอะ แต่ต้องไกลอะ ต้องวิ่งหนีอะ ต้องหนี ต้องไกลห่างจากคุณ เขาทำร้ายตัวเองด้วยการปล่อยให้คุณไป แล้วเขาทำร้ายตัวเองที่เขาไปจากคุณอะ ที่ไกลที่ห่าง แล้วเขาอยากเจอคุณ หัวใจเขานะ อันนี้ดูความรู้สึกเขาโหยหาคิดถึงอยากเจอคุณ ไม่อยากไกล ไม่อยากห่าง แต่ต้องไกลต้องห่าง ใต้สำรับว่าอย่างไร เขาหลงทาง เขาไม่รู้จะทำอย่างไร อยากเจอคุณ โหยหาคิดถึงคุณ แต่ต้องอดทนนะ ต้องรอคอยอะ เรามาดูนางฟ้า นางฟ้าจะบอกอะไรกับคุณ ชัดๆหนึ่งใบ บอกว่า พิจารณาที่คุณคิดพิจารณาดู แล้วขยาย พิจารณาแล้วเป็นอย่างไร พิจารณาใหม่ ไม่ต้องกังวล มีคนที่เขาโหยหาคิดถึงอยากเจอคุณ คุณไม่ต้องกังวล คุณคิดพิจารณาดูดีๆ ขยาย ใช่ แล้วบอกว่าใช่ ใต้สำรับว่าอย่างไร ความสำเร็จ แล้วคุณจะพบความสำเร็จสมหวัง แล้วคุณไม่ต้องกังวลว่าจะอะไรเกิดขึ้นกับคุณน่ะ แล้วไพ่ก็ย้ำซ้ำใช่ ไม่ต้องกังวล คิดพิจารณาดูดีๆ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จสมหวังในความรัก ในชีวิต